بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องทุกท่านนะครับที่ติดตามชมคลิปนี้ นะครับวันนี้ทีมงานของ อาสามุสลิมไทยนะครับช่วยภัยน้ำท่วมปี 54 ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
มุสลิมขอลอยน้ำลงเร็วๆนะ
รวมถึงเว็บไซต์ muslimthai.com และนิตยสารฮาลาลไลท์นะครับวันนี้เดินทางมาที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา มาดูพี่น้องที่ประสบภัยน้ำท่วมอยู่นะครับขณะนี้เราอยู่ที่มัสยิดดารุสุนนะห์นะครับซึ่งก่อนหน้านี้เราได้ไปหลายสถานที่ด้วยกัน ก็เห็นถึง ความยากลำบากนะครับในการดูแลอย่างที่ท่านเห็นอยู่นะครับ ไฟไม่มา 3-4 วันแล้วนะครับกลางคืนจะอยู่กันอย่าง ยากลำบากมากนะครับเพราะว่าเราเห็นว่าพี่น้องบอกว่ามียุงเยอะด้วย งั้นเรื่องอาหารการกินเรื่องยุงนี่ตอนนี้เป็นสิ่งที่พี่น้องของเรากำลังประสบอยู่นั้นพี่น้องที่ ติดตามชมนะครับ ดูคลิปนี้ทางเว็บไซต์ muslimthai.com หรือว่าทาง Facebook ก็อย่างน้อยช่วยขอดูอานะครับให้กับพี่น้องเรา ที่เรากำลังพายเรืออยู่จะเห็นว่าผู้กองฟารุก นะครับก็ได้มาตรวจดูที่อาคาร มัสยิดแห่งนี้เช่นเดียวกันนะครับว่า ความเสียหายเป็นยังไงบ้างในขณะที่พี่น้องเราต้องการความช่วยเหลือ กันอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียว ผู้กองเป็นไงครับ
ครับ ตรงนี้ชื่อมัสยิดดารุสุนนะห์นะครับที่ภูเขาทอง นะครับ ที่หัวแหลมบ้านหัวแหลมตำบลภูเขาทองอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจะเห็นได้ว่าพี่น้องเรานี่ถูกน้ำท่วมกันทุกบ้านเลยครับแม้แต่มัสยิดเองก็ถูกน้ำท่วมนี่กูโบสนะครับกูโบสก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถูกน้ำท่วมจะเห็นได้ว่าพี่น้องของเราลำบากมากสอบถามแล้วปรากฏว่าแต่ละบ้านเนี่ยมีความต้องการก็คืออยากมีไฟเพราะว่าไฟฟ้าก็ไม่มีถูกดับหมดกลางคืนต้องใช้เทียน
ยุงเยอะ
ยุงก็เยอะลำบากมากเลยครับจะเห็นได้ว่าพี่น้องของเรานี่ก็ได้รับทดสอบจากบททดสอบอันรุนแรงนะฮะในการที่เกิดอุทกภัยน้ำท่วมครั้งนี้นะครับ ทีแรกน้ำเจ้าพระยาก็ไหลมาแรงฮะแต่ปรากฏว่าตอนนี้น้ำจากป่าสักเนี่ยไหลมาปะทะอีกครับทำให้น้ำเนี่ยทวีความสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับบางบ้านนี่ก็อาจจะต้องดีไม่ดีชั้นสองก็อาจจะต้องมีการหนุนนะครับหลายบ้านก็ทำใจและเตรียมใจไว้เรียบร้อยแล้วโอ้โหน่าเห็นใจมากครับ เดี๋ยวเราจะไปที่มัสยิดนะครับ ขณะนี้เราอยู่ที่ บนน้ำนะครับอยู่บนเรือที่จะพายไปที่มัสยิดนะครับนี่คือชุมชนบ้านหัวแหลมนะครับตำบลภูเขาทองอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นชุมชนมุสลิมครับซึ่งมีพี่น้องมุสลิมเราประมาณ55หลังคาเรือนนะครับได้รับ อุทกภัยจากการถูกน้ำท่วมทุกบ้านเลยนะครับ ที่เราจะเดินออกที่เราจะพาไปเนี่ยอันนี้คือริมแม่น้ำเจ้าพระยาน้ำไหลแรงมากนะครับ เราจะพาไปดูนะครับแต่คงไม่กล้าออกกลางแม่น้ำหรอกครับถ้ากลางออกน้ำไม่ในเมื่อไหร่นะครับเรือเราอาจจะได้รับกับ ความเสียหายแน่ครับน้ำเชี่ยวแรงมากครับเนี่ยจะพาพี่น้องไปดูนะครับเอาละครับ
يا أبتاه، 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 يا أبتاه. إليكم سادة الفكر معاناتي مع الخدر، جرت فيها دموع الحزن بين السطر والسطر، بقلبي لوعة الأسر وموت يقتفي أثري، فيا حزني على التفريط فيما ضاع.
ครับผมแนะนำให้รู้จักท่านอิหม่ามเยซานีพลกิจนะครับ
ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ครับอิหม่ามเป็นไงครับสภาพน้ำท่วมปัจจุบันนี้
ก็ ปกติแล้ว น้ำท่วมเนี่ยเราเจออยู่เป็นประจำ
ครับ
นะครับแต่ว่าสำหรับปีนี้เนี่ยมันเป็นการน้ำที่มันท่วมที่เราคิดไม่ถึง
ครับ
มันมากมากมากจนกระทั่งเรา ไม่รู้จะป้องกันยังไงนะฮะบริเวณรอบบ้านเนี่ยท่วมหมดแล้ว
ทุกบ้านเลย
ทุกบ้านท่วมหมดแล้ว
ครับ
นะครับบ้านผมนี่ก็ ถ้าน้ำยังไม่หยุดก็ไม่เกินอีก5 เซนก็จะท่วม
<laughs> แล้วพวกเราไปทำงานกันยังไงครับเนี่ย
ตอนนี้งานหยุดหมด
โอ้
โรงงานในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาสั่งปิดหมดทุกโรงงาน แล้วก็ในเขตตัวเกาะเมืองเนี่ย ขาดการติดต่อ
ครับ
หมดแล้วนะครับ
ระบบไฟฟ้า
ระบบไฟฟ้าที่นี่
ก็
หม้อแปลงระเบิดซึ่งเขาแก้ไขไม่ได้
อ๋อ
เขาขอเวลา7 วันแล้วตอนนี้3 วันแล้วเขาก็จะเร่งให้เสร็จไวๆครับทำอะไรไม่ได้ทั้งนั้น
โอ้โห พวกเราก็ถูกตัดขาดหมดเลยนะครับ จะหุงข้าวจะอะไรต่างๆดู
หุงข้าวก็อยู่กันตามที่จะทำได้ครับ
ครับ โอ้โห
ครับ ข่าวอะไรก็ไม่ได้รับฟังอะไรเลยเพราะว่ามันใช้เครื่องไฟฟ้าไม่ได้เลยตอนนี้ครับ
แล้ว โอ้ ครับ ครับนี่คือสภาพของพี่น้องชาวภูเขาทองนะครับชาวบ้านหัวแหลมใช่ไหม
ครับครับ
บ้านหัวแหลมนะชุมชนหัวแหลม
นี้ก็ ทุกที่ก็เหมือนกันหมดนะฮะ
ครับ
คือเราก็เข้าใจว่าทางราชการก็ช่วยอย่างเต็มที่แล้วคือเราเห็นสภาพแล้วเราก็ ก็สงสารพวกราชการเหมือนกัน ขนาดว่าหม้อไฟเนี่ยให้เขามายกขึ้นเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่มีกำลังคนพอ
<laughs>
พวกเราก็ยกกันเอง
อืม ครับ
นะครับแต่ทีนี้ว่าตอนนี้ที่อยากจะให้ได้เร็วๆเลยก็คือถ้าไฟมาสักวันนี้พรุ่งนี้ก็ทำดุลิลละพอจะ
ครับอืม
หุงหาอาหารอะไรกันได้บ้างแต่ว่าความช่วยเหลือเนี่ยราชการก็ช่วยเราอยู่เป็นระยะระยะอยู่แล้วแต่ว่า
อืม ครับ
มันท่วมวิกฤตเกิน
อืม
กว่าที่ครับ
คือมันท่วมทั่วเลยท่วมทั่วเลยเขาก็ไม่สามารถจะดูแลได้อย่างเต็มที่เราก็ต้องช่วยตัวเองใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ เมื่อคืนนี้ตอนสักตีหนึ่งนะฮะ ผมก็นั่งฟังเขาก็ประกาศว่าขณะนี้ เทศบาลพระนครศรีอยุธยาไม่สามารถจะปกป้องเกาะเมืองไว้ได้แล้ว
โอ้โห
ขอให้พี่น้องช่วย ยก ข้าวของหนีไปอยู่ที่สูง
ครับ
ครับเมื่อคืนนี้เขาประกาศก็แสดงว่าทางราชการก็สุด
อืม ความสาม
ความสามารถแล้วนะครับ
ครับครับนี่คือการเปิดใจของท่านอิหม่ามอิฮซานมีพลกิจนะครับอิหม่ามมัสยิดดารุสุนนะห์ที่บ้านหัวแหลมนะครับตำบลภูเขาทองจังหวัดอยุธยาเรานี่เองครับ
فيا أبتاه هل من توبة تنهي بها قهري؟ فيا أبتاه هل من توبة تنهي بها قهري؟ تهاجر من بقاع الخدر للقرآن والذكر.
ได้ไหมทอดแหได้ปลาไหมครับ
ยังไม่ได้ทอดนะครับ
เหลือปลาเยอะนะ
คลายเครียดแล้วฮะจะทอดแหแล้ว
เหลือ
เดี๋ยวทอดแหแล้วเสร็จแล้วเนี่ย
ปลาเยอะนะหน้าสุเหร่านี่โอ้โห
เห็นป่ะเพียบเลยเดี๋ยวจะหาปลากินแล้วเนี่ย
น่าจะตะข่ายลงตะข่ายดู
يا أبتاه.
ถามว่าบ้านมีไฟไหมอะไรเงี้ยเขาบอกไม่มี Hello.